ไม่ต้องบอกครับว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้อะไรได้บ้าง ประสิทธิกล้องเป็นยังไง และรูปแบบในการใช้งานเป็นยังไง แม้ว่าราคาไม่ได้เป็นตัวท็อป แต่เราสามารถที่จะดึงประสิทธิภาพในการใช้งานของทั้งตัวกล้องและ 5G ของรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง แต่สิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือ เราจะรับภาระเมื่อซื้อเครื่องติดโปรเนี่ยถูกที่สุดหรือน้อยที่สุดเราควรจะไปติดโปรในค่ายไหน อันนี้คือโจทย์สำคัญ เพราะราคาเครื่องจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ 13,900 โดยประมาณนี้ถูกต้องนะ เมื่อเครื่องราคา 13,900 บาทเนี่ยถ้าซื้อติดโปรมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะเป็นภาระก็ได้ มันอาจจะเป็นกลลวงอะไรพิเศษก็ได้ ซึ่งสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราต้องมาดูคลิปอะไรทำนองนี้ดีกว่าครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ AIS ครับผม AIS เนี่ยถามว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยต้องใช้สิทธิ์เซเรเนตนะไม่ต้อง เมื่อไม่ต้องเนี่ยลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้งานเกี่ยวกับโปรดังกล่าวได้ โปรดังกล่าวเนี่ยลูกค้าจะต้องติดโปร 1,399 บาท 12 เดือน ซึ่งมันจะกดราคาค่าเครื่องอยู่ที่ประมาณ 5,490 บาท เมื่อกดราคาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนว่า AIS มีความแตกต่างก็คือว่ามี YouTube ให้ดูฟรี 6 เดือน เวลาที่เราจะดู YouTube Premium เนี่ยไม่ต้องมีโฆษณา สามารถแฝงไปใน YouTube Music ได้อีกต่างหากเวลาเราจะดูสดเช่นการดูย้อนหลังดูมวย หรือเช่นการดูข่าวก็ได้จากสำนักข่าวไทย อันนี้พูดแบบเป็นกลางนะ เวลาขณะดูสดเนี่ยเราสามารถรูดปื๊ดย้อนดูได้ ยิ่งมีพอดแคสต์ยิงได้ นี่คือข้อดีของทาง AIS ที่ยอมให้ของตัวของ YouTube มา ซึ่งเมื่อเวลาเรามาดูแล้วเนี่ย เราควรจะใช้อะไรในการ discount 1 ย้ายค่ายได้ 1,000 2 เมื่อดูบริบทแล้วนะ ก็คือใช้ธนชาต ตั้งแต่ผมพูดแบบตรงๆเลยนะ ผมก็มีความรู้สึกแปลกใจตั้งแต่ iPhone มาแล้ว ตั้งแต่ตัวของ Samsung มาแล้ว ช่วงนี้ AIS เนี่ยจับมือกับธนชาต ดังนั้นใครที่เป็นลูกค้าของพวกธนชาตหรือ TMB อะไรทำนองนี้ครับ ลองไปคุยกับทางธนชาตดูนะ ก็เอา discount ตัวนี้มาลดยิ่งมีแต้มยิ่งได้ลด ลดไปลดมาเบ็ดเสร็จอย่างที่ผมคิดเนี่ยมันก็จะอยู่เหมือนซื้อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 3,800 เอาขอโทษครับ 3,500 เมื่อซื้อเครื่องได้ราคา 3,500 เราก็ต้องมาดูว่าภาระต่อปีเมื่อเวลาเราจ่ายค่ามือถือ 1,390 บาท รวมแวตแล้วเนี่ยมันตกต่อปีอยู่ที่ 17,000 เลยนะ 17,000 เลยนะ ผมย้ำ โอเค เมื่อหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูต่อว่า แล้วค่ายอื่นๆล่ะว่าไงบ้าง ค่าย dtac ครับ dtac อ่ะ normal มากเลย อาจจะดูเหมือนตั้งต้นราคาเครื่องแพงอย่าตกใจ ราคาเครื่องที่ dtac ตั้งอยู่ที่ 5,990 บาท ย้ายค่ายมาก็ 1,500 ใช้สิทธิ์บูได้ไหม ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องใช้ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมแคมเปญนี้ได้แต่ขอให้ติดสัญญา 12 เดือน 12 เดือนล่ะใช้โปรอะไร 1,099 บาทครับเมื่อใช้โปรนี้มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูกดลงมันดูแบบซ้อมลง มันเลยมีความน่าสนใจของทาง dtac สูงแต่ถามว่าใช้บัตรเครดิตอะไรลดได้ไหมไม่สามารถใช้อะไรลดได้เลย ซึ่งอย่างน้อยได้แค่ผ่อน 10% อ่ะยืดระยะเอาไว้เช่นจ่ายค่ามือถือ 1,099 บาทบวกกับค่าเมื่อย้ายค่ายแล้วก็มันก็ตกอยู่เดือนประมาณ490 บาทโดยประมาณนะโดยประมาณเมื่อรวมกันแล้วโอเคก็ยังช่างมันเถอะคิดซะว่าเราจ่ายค่ามือถือเดือนละ 1,500 แต่ก็ดู ใจเย็นๆให้ตั้งสติก่อนแต่ว่าของแถมได้ปกติ normal ไม่ได้มีอะไรพิเศษของแถมได้เหมือนชาวบ้านเขาเอาล่ะต่อไปเรามาดูของ True กันบ้างครับ True เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่ต้องใช้ Blue ไม่ต้องใช้ Black Card ไม่ต้องใช้ True Red สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวโปรของทาง True เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเฮ้ยของแถม มันแรงอ่ะเช่นการดูบอลพรีเมียร์ลีกทั้งลีก การดู Netflix ทั้งปี เอาล่ะแล้วจะดู Netflix และจะดูบอลพรีเมียร์ลีกดูได้ไงเราต้องมาดูเงื่อนไขซึ่งมันตรงกันเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าซื้อเครื่องในราคา 5,490 บาทได้เนี่ยคุณก็ต้องยอมติดโปรคล้ายกับ AIS เลยต้องยอมติดโปรนะ 1,399 บาทซึ่งเมื่อเรามาดูว่ามันสามารถ discount อะไรได้อีกไหมถ้าย้ายค่ายลดค่าเครื่องไป 1,000 แต่ถ้าเกิดว่าทางที่ดีอ่ะถ้าเกิดว่าคุณมีบัตร UOB นะเอาแต้ม UOB มาลด แต่ว่าเสียดายไม่มี Tomorrow โอเค Tomorrow ได้แค่ 3% ตามปกติของเขาไปถ้าเกิดเลือกหมวดถูกโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่ามีแต้มเนี่ยมันลดไปลดมามันเหลือ 3,400 เอาละคราวนี้เรามาดูกันว่าภาระในการติดโปรอ่ะ มันใครเนี่ยจะแรงมากที่สุดเราก็จะสรุปได้ว่า เครื่องในการติดโปรของ AIS และ True มันแรงพอๆกันเลยนะผมย้ำนะว่าแรงพอๆกันหลักต่างกันแค่หลักร้อย ซึ่งเมื่อรวมกับค่าโทรทั้งปีที่เราจะต้องจ่ายให้โอเปอเรเตอร์เมื่อเรารวมกับค่าเครื่องที่เราจะต้องออกเงินไปก่อน เราไม่นับเราย้ำนะว่าเราไม่นับค่าบริการชำระเงินล่วงหน้าเอาเป็นว่าเหมือนกับเราก็ต้องจ่ายค่าโทรอยู่ดีไหมคุณ ดังนั้น AIS กับ True เราต้องมาดูกันแล้วแหละว่ารสนิยมของแถมคุณชอบอะไร รสนิยมของการใช้คลื่นในพื้นที่ดังกล่าวโอเคไหม ถ้าคุณชอบใช้ YouTube มากกว่า คุณไป AIS นี่พูดแบบใจเป็นกลางเลยนะ ใครที่อยากดูบอลพรีเมียร์ลีกทั้งปี ผ่านมือถือใช้ Network 5G ไปด้วย ทั้งคู่ก็มี 5G นะ หรือจะใช้ Netflix ดูหนังแบบในออฟฟิศได้ เพราะว่าผ่านมือถือคุณก็ไปเลยไป True สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความแตกต่างกัน ซื้อเครื่อง 14,000 ซื้อเครื่อง 14,000 แหมทอน100เนาะผมพูดเลยซื้อเครื่อง 14,000 แต่รวมเบ็ดเสร็จทั้งจ่ายค่าโทรจ่ายค่าเครื่องที่ 21,000 แล้วแต่คุณจะคิด ต่อไปทาง dtac ครับ dtac แม่งไม่ได้ของแถมอะไรเลย ไม่ได้ของแถมอะไรเลย แต่เมื่อกดค่าโทรนั่นนู่นนี่แล้วเนี่ยมันเหลือทั้งหมดที่ต้องจ่ายรายปีทั้งค่าเครื่องบวกค่าโทรรายปีเนี่ยมันจะอยู่ที่ 18,000 ซื้อเครื่อง 14,000 จ่าย 18,000 และคลื่น700ล่ะ ตัวนี้รับได้นะ แต่อย่าหวังว่า700จะแรงเขาเอาไว้เพื่อเป็นปูพรมอย่างผมเลย ปูพรมให้สัญญาณมันครอบคลุมเพราะ dtac มีจุดคอมเมนต์มาว่าสัญญาณไม่ค่อยทั่วถึงดังนั้นเขาก็เลยใช้700ปูถ้าเครื่องคุณจับ 5G ได้ก็โอเคคิดซะว่าสบายใจใช้งาน 5G แต่ว่าไม่ได้แบบความเร็วหรูหราอะไรขนาดนั้นรอ dtac ประมูล ประมาณสิ้นปีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าไม่มีอะไรย้อนสอนกสทช.นะทุกอย่างมันก็เป็นไปตามแพลนและเนี่ยทั้งหมดคือซื้อเครื่องอย่างไรให้ติดภาระน้อยที่สุดแล้วเรามาเทียบกันว่าภาระติดโปร12 เดือนเนี่ยใครติดโปรแล้วแบบจุกอกที่สุด หรือใกล้เคียงกับสิ่งที่เราปรารถนาที่สุดหรือรับภาระน้อยที่สุดและเรามาดูคลิปถัดไปครับว่าเราจะเอาเครื่องรุ่นไหนเนี่ยเราจะมาโฟกัสว่าเครื่องรุ่นไหนเงื่อนไขไหนจะทำให้เราได้เครื่องในราคาพิเศษมากที่สุดครับ